ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น
ถึงเวลา ส่งนางฟ้ากลับสวรรค์
อันหาที่สุดมิได้ เสด็จคืน
ที่แห่งนั้น
สู่สวรรค์
งามดังฝัน
ยังชั้นฟ้า
คู่ควรเทพธิดา
คร่ำรำพันร่ำให้
สู่สวรรค์
อาลัยถวิล
สู่ยังวิมานที่ปลายขอบฟ้า
ความโศกเศร้า แสนอาดูรทั่วแผ่นดิน
ก้มกราบอำลา
น้ำตาร่วงหลั่งรินทั่วถิ่นไทย
ด้วยน้ำตาอาลัย ท่านลงมา
รำลึกในพระกรุณาเป็นล้นพ้น
จากบนฟ้า จากสวรรค์
พระกรณียกิจมากล้นเกินกล่าวได้
เติมความฝันต่อชีวิตผู้คนทั้งไกลไกล
บังคมก้มกราบลาแสนอาลัย
สุดเหนื่อยล้า
สถิตใน
อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้
หทัยราชตราบนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้
เป็นภาพในใจ ไม่ลืมทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี
ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน
้
และเจ้าหน้าที่
กลับสู่ฟ้า
เทศบาลเมืองปากิพูน
เด ม
รวมไปถึง
และคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำ
ประสบนิกร ชาวปากพูน
ไม่มีอีกแล้วนางฟ้าองค์เดิมท้องดินและถิ่นน้ำแต่ภาพทรงจำ ไม่มีวันเลือนลบหายไป ถึงเวลาส่งนางฟ้า กลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล ยามคิดถึง ให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมาย นางฟ้าไกลๆท่านคงยังอยู่ข้างๆเรา ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกล